แต่ต้องเอามันจังแห้งไว้เนาะ
สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขารับชมช่องน้องคำเด้อ
สบายดีพี่น้องตอนนี้ครัวปลากำลังสิตากแห้งเนาะ ปลาเฮ็ดกับบ่ได้ เลยริ้วมาเลยริ้วมาผัดน้องหนัดกับชะนีผัด ไปในเมืองว่ะ
บ่ได้อยู่ซะ
ไปต่างจังหวัด
กำลังสิเฮ็ดปลาแห้งพี่น้อง เฮ็ดปลาแห้งไว้ให้แม่ใหญ่จื้น
ไม่ใหญ่เราบอกกินของแห้ง
แล้วบ่กินของแห้งเนาะ
อืม
เออ แม่นหมอว่าบ่ให้หมอเพิ่นว่าบ่ให้กินของแห้ง ว่าแม่ใหญ่จื้นกินของแห้ง
หมออยู่ไทย
อืม หมออยู่ไทยนะ เพิ่นว่าบ่ให้แม่ใหญ่จื้นกินของแห้งเนาะ
อืม
อันนี้ปลาข้อเด้อพี่น้อง
ปลาขอมันตายเลยตากแห้งไว้
แม่นเราเอามาค้างใส่คุไว้หลายมื้อแล้วมัน
อืม
ตาย
เข้ามาวานนี้นะ
เฮ็ดแห้งไว้ เมื่อวานนี้
มันคือตายไว
เออคือตายไวใช่ป่ะ
เนาะ เพราะว่าเขาค้างไว้น้ำเขากระโดนเลย
น้ำ เออเขาค้างเขาโดนหลายมื้อเลย
อืม
เบิ่งธรรมศาสตร์
คือปีมันยังบ่
ครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สงสัยฝนสิตกอีกแล้ว น้องกิ๊กเฮ็ดหยังวะ
ไปโรงเรียนมื้อแรก
ผัดหมูไปเลยเออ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 
อืมเพิ่นผัดหมู ผัดหมูหรือว่าขั่วหมู
ปลาลุง มันบ่มีน้ำมันเนาะ
น้ำมันพืชก็บ่มีบ่มีน้ำมันสิผัด ก็เลยผัดใส่น้ำเอาน้ำใส่แทนน้ำมัน <laughs> ผัดหมูใส่น้ำ แทนน้ำมัน เพิ่นให้กินเองเตรียมไปโรงเรียน
เรียนไปโรงเรียนมื้อแรกปะลุง
เข้าโรงเรียนมื้อแรกเปิดโรงเรียนแล้ว เข้าโรงเรียนแล้วบัดนี้ ตั้งใจเรียนเด้อปีนี้
ตั้งใจเรียนเด้อ
ย้ายข้างห้องได้ อายคน <laughs> เออ
แต่ไม่ได้กินก๋วยตีเหรอ
เรียนจบอยากไปหยังอยากไปเรียนหยังต่ออีก
วันแพทย์
เรียนแพทย์ โอ้ยไปเรียนแพทย์โอ้ยพอดีแล้วสิได้มารักษาแม่ใหญ่จื้อ มาเอานิ้วออกให้ ไปเรียนแพทย์ เรียนจบแพทย์แล้วมาเอานิ้วออกให้มาต้นนี่เด้อ <laughs> เรียนแพทย์ว่ะ ขอให้ ขอให้ได้เรียนแพทย์คือว่าเด้อ
ลูกกับบ่จักเลย
สุกแล้ว ยังยังจักหน่อย มันไหม้ก่อนสุกแล้วน้ำมันแห้ง บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่มีน้ำมัน น้ำมันบ่มี บ่มีน้ำมันก็เลยใช้น้ำแทน อันนี้เราเราปิ้งอัน ปิ้งปลาให้คิว ปิ้งใส่ไฟอ่อนๆเพราะว่า
ข้างล่างน่ะได้ปลาอีก อีกอีก
สีมันยังแข็ง มันแข็ง
ปลาร้อยเขาอุ่น
ออกจากตู้มันแข็งก็เลยเลยใช้ไฟอ่อนๆยันไหม้ก่อนสุก
บ่ผมปลาตรงนี้
เอาเอาถ้วยงุ้มไว้ถ้วยเล็ก
ข้างหน้า
มีขวดจิโร่เลือด บ่แม่นเรือได้นี่ โอ้จิโร่ทันตายคิดว่าขวดจิโร่เลือดแต่คืนซะดอก
ยังบ่ทันสุก
คิดว่าจิโร่เลือดแต่คืน มันยังเร็ว
เฮ็ดได้ที่เรา
ขาขามันยังติ่งเอ้าคือยังติ่งคิดว่าเรือกินแต่คืนซะดอก ขาจิโร่ยังติ่งอยู่
อยากพูดที่เราก็สิได้
ไก่สุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่ยังในกิ๊ก ผัดแต่หมูนะบ่ใส่ผักอยู่
ใส่
คือบ่เตรียมผักซะ
ซอสหอยแล้วก็ใส่ ผงนัวเกลือ
ใส่เกลืออีก บ่ใส่น้ำปลาแทน
ใส่เกลือเด้อปะลุง
ใส่เกลือแล้วเพิ่นบ่ใส่น้ำปลาได้ ผักเด้ซะ
ผักก็ได้ใส่
บ่ทันบ่ทันใส่ผัก มันสุกแล้วพอเอาผักลงแล้ว สุกแล้วกิ๊กเอ้ยเอาผักลงได้แล้ว ผักลง ฮะบ่ได้ใส่ผัก เออผัดหมูซื่อบ่ได้ใส่ผัก คิดว่าสิผัดใส่ผักซิดอก นี่แม่แก้มบุ๋มเราตากอัน
แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เราตากปลาเรียบร้อย
นี่ตากไว้หลังคาเลยตากแดดไว้เลย
โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลี
เอาว่าสิงไข่ใส่เปื้อ
เรียบร้อย อู้ยแต่ยานมันไหลลง
ๆบ่หลายสิงไข่
บ่ไหลแล้วคานอต ตากแห้งไว้กินพี่น้องเอ้ย ปลาตายมีแต่ตากแห้ง ใส่ตู้ไว้นี่ มันเสียรสชาติ ต้องบ่ตากแห้ง อืมมันบ่แซ่บ ต้องตากแห้งไว้อย่างเดียว มันจั่งสิแซ่บหอมตากแห้ง มันหอม เฮามักคือสิ่งไข่บ่สิ่งไข่ พอแล้ว หรือว่าให้มันแห้งก่อน สุกแล้ว บ่ใส่น้ำมันเลยกินเลยนี่ โอ้ คั่วใส่น้ำ ใส่ใส่เครื่องปรุง กินเลย คิดว่าสิใส่ผักได้ ตอนแรกคิดว่าสิใส่ผัก โอ้ควันทวนๆอู้เอาเอาตวดๆ ขัวจิโร่ จิโร่ป่าเพิ่นขุดมา เดี๋ยวจิ
ต่อ
จิโร่ประมาณสิบกว่าโต ยี่สิบโตป่น ป่นบ่ปะ
อืม
ขัวกินเลย
ถ้าแม่นว่าตั้งเตาคุดที่เราก็มีอยู่แค่ที่เรา
พอป่นได้นี่ ฉันไปหาคุดมาป่นฉันมีพ่อป่นแล้ว
แม่น ตะกี้อยู่ก็แม่ใหญ่จื้นป่นใส่มะเขือคืน
ป่นจะมาคือคืนบ่
เออกิโลสิบโตกับป่นใส่มะเขือคืนกินแล้ว แต่ข้าวดำไห่ดำนาแล้ว
ถ้วยสิปี
ตำใส่มะเขือคืน
เอาถ้วยงุ้มไว้พี่น้องจังสุกไว ความร้อนจังบ่ไปไส นี่ สุกแล้วบัดนี้ตอนหนึ่ง กำลังสิสุกพี่น้อง <coughs> ลอยน้ำแห้งใจร้อนก็ไผแล้วเดี๋ยวนี้ ไฟเต็มเตายังบ่ร้อนเท่า
ปลาคนไปเก็บใส่ตู้ไว้เด้อ
ใจร้อนก็ไผอยากเอาหม้อกระทะลงแล้ว ย้านบ่ทันหมอ ทันยาทันบ่ทัน
แม่น
พาไปพามาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินให้ผู้สิไปหาหมอ นั่งเผาปิ้งปลา <laughs> ปิ้งปลายังบ่สุกปิ้งปลาให้ไอ้คิว ปลาตอนหนึ่งยัง ปิ้งปลาสองตอน <laughs> ยังตอนหนึ่งบ่ทันสุก ตอนหนึ่งเอาไปป้อนไอ้คิวถ่าเลย ควันกินกินเหมือนไหมแล้วจ้ะ เบิ่งก่อน กำลังสิไหม้ มื้อนี้ว่าสิไป บ้านห้วยม่วง บ่าวต้นกล้า นัด กับสาวพรเนาะ บ่าวต้นกล้านัดกันกับสาวพรว่า สิอัดเพลงเนาะ มื้อนี้เราสิไปอัดเพลงแล้วก็ถ่ายมิวสิกให้สาวพร สาวพรสิลงมามื้อนี้เนาะตอนสวยๆ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่า สิเป็นแนวใดไปลุ้นไปชมกันเนาะ สาวพร กอดกกเป่า <laughs> พี่น้องคือสิฮู้ดีดอก คำว่าสาวพรน่ะเนาะสาวพรกอดกกเป่า <laughs> ไอดอลเนาะคนดังดังทั่วประเทศเลยทั่วประเทศลาวเลยดังฮอดไทย <laughs> ไปเบิ่งไปชมกัน สิฮู้สิเห็นกันมื้อนี้แหละผู้ใดที่บ่ทันฮู้สาวพรก็ไปเบิ่งนำกันมื้อนี้เนาะ ว่าเป็นแนวใด ว่าเป็น ว่าหน้าตาเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะผู้ที่บ่เคยเห็น <laughs> เรายังบ่ทันเห็นตัวจริงเพิ่นเห็นแต่ในคลิปในหยังเนาะยังบ่ทันเห็นตัวจริง ก็สิไปเห็นมื้อนี้แหละ สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องไว้พบกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ชม ช่องน้องคำเด้อพี่น้องสบายดี